ประเด็นพูดคุยวันนี้ ค่อนข้างจะหนักสักนิดหนึ่งนะครับ คุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน เราบอกว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการทางด้านสติปัญญา สูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นในโลกใบนี้ เราบอกว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผล มีความซับซ้อนของระบบกระบวนการคิด สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เราเชื่อได้ว่ามนุษย์ มีคุณค่ามากกว่าสัตว์อื่นๆ เพราะเราคิด เราก็จะยกตัวเอง เราก็ให้ความสำคัญกับตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ที่เราคุยวันนี้เราไม่ได้คุยระหว่างตัวเรากับสัตว์อื่นๆ แต่เราจะคุยกันถึงว่า แล้วในระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง มนุษย์แต่ละคนมีคุณค่ามากน้อยต่างกันยังไง เราใช้เกณฑ์อะไรในการวัดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เราก็จะพบว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย มนุษย์ด้วยกันเองก็จะประเมินคุณค่าของมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยแตกต่างกัน แตกต่างกันตาม ชาติพันธุ์ แตกต่างกันตามกลุ่ม นะครับ ตามบริบท ทำไมเราต้องแบ่งอย่างนั้นด้วย ทำไมเราต้องมีการกำหนดว่า ชนชาตินี้หรือกลุ่มชาติพันธุ์นี้หรือกลุ่มของเราเนี่ยสูงกว่ากลุ่มของคนอื่น กลุ่มอื่นต้องเป็นทาสเป็นแรงงานเป็นผู้รับใช้เราทำไม ถ้าเราคิดแบบง่ายๆเราก็จะบอกว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องการความสุขต้องการความสะดวกสบายต้องการการยอมรับต้องการการ ยกย่อง นั้นถ้า เราอยู่เหนือคนอื่น ก็คือเขายกย่องเรา เขายอมรับเราเขาทำให้เราเราไม่ต้องเหนื่อยยากลำบาก ตรงนี้มันเป็นแรงผลักดันให้เกิดการแบ่งแยกหรือการประเมินคุณค่าให้คนไม่เท่ากันให้มนุษย์ไม่เท่ากัน แต่เดียวกันเนี่ย ความคิดตรงนี้มันก็มาจากความเชื่อที่เรามองความเป็นจริง มองว่า มนุษย์ เกิดขึ้นมายังไงเกิดขึ้นมาจากไหนยังไงนะครับ ถ้าเรามองในสังคมอินเดียโบราณเราก็จะเห็นว่ามันมีความเชื่อเรื่องของ การกำเนิดของมนุษย์ที่มาจากส่วนต่างๆของพระพรหม เช่นกษัตริย์เกิดจากแขนของพระพรหมพราหมณ์เกิดจากปากของพระพรหม แพทย์คือพ่อค้าเกิดจากท้องของพระพรหมสูตรคือแรงงานเกิดจากเท้าของพระพรหม อันนั้นจริงๆแล้วมันเป็นการกำหนด หน้าที่ในสังคม แต่ไม่ได้ประเมินคุณค่าจริงๆเป็นการแค่กำหนดนะครับแต่สิ่งที่น่าห่วงน่ากังวลก็คือ มนุษย์ในปัจจุบันเรามองเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นตัวเองชัดเจนขึ้น แต่เรากลับคิดถึงตัวเองมากกว่าคิดถึงคนอื่นเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยเรามีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มคนแล้วมันกลุ่มคนก็ทำร้ายกันเพราะคิดว่า คุณเป็นแค่ คนที่ด้อยกว่าเรา ต่ำกว่าเรา แล้วเอาอะไรมาวัดว่าเขาด้อยกว่าหรือต่ำกว่าเพราะเขาคิดไม่ได้หรอเพราะเขาโง่กว่าหรอ เพราะเขาไม่มีเหตุผลหรอแล้วเรามีเหตุผลไหมในสมัยที่เราเป็นเด็ก เล็กๆเรายังไม่ได้เรียนรู้อะไรเรายังไม่ได้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอะไร เราก็ไม่มีเหตุผลเราก็ไม่มีความสามารถความรู้อะไรอย่างนี้เราก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งเราก็เหมือนคนไม่มีเหตุผลคนหนึ่งเราไม่มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์เทียบเท่าคนอื่นหรอกครับถ้าเทียบเด็กเล็กกับเด็กโต ไอ้เด็กเล็กที่แบบไม่ได้รู้อะไรเลยเหมือนเด็กโตมันก็ไม่มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์เท่ากับเด็กโตสิและเด็กโตกับผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ที่ บางทีอายุมาก ร่างกายเสื่อมโทรมลงไปแล้ว เขาอาจจะทำอะไรงานไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเขาไม่มีคุณค่าความเป็นมนุษย์เท่ากับคนหนุ่มสาวหรือเปล่า อันนี้เรา เรามีความสับสนกันในความคิดนะครับงั้นถ้าเรามองตัดเรื่องของเอ่อองค์ประกอบเล็กน้อยหรืออะไรไปพวกนี้เราจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของคุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็คือเรื่องของความคิดความเข้าใจ ในการที่จะใช้ชีวิตแล้วก็มีชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่น ที่เราบอกว่าเป็นมนุษยธรรม มนุษยธรรมก็คือธรรมชาติหรือความเป็นธรรมดาของมนุษย์ ถ้าเรามองภาพรวม ที่ทุกคนจะใช้ได้หรือว่าเป็นเกณฑ์ที่ทุกคนถือว่าอันเนี้ยถ้าคุณมีคือคุณมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ก็คือ เมตตา ความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจ คือเราก็ต้องมองว่าชีวิตทุกชีวิตเนี่ยมันเกิดมาด้วยความไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันด้วยลักษณะของพันธุกรรม ไม่เท่ากันด้วยลักษณะของถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ทุกคนมีความปรารถนาเดียวกันคือต้องการความสุข ไม่อยากจะมีความทุกข์ ทุกคนพยายามจะแสวงหาโอกาสแสวงหาความสำเร็จแสวงหาความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้เรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าความร่ำรวยมาวัดเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดมาแล้วมีพร้อมทุกอย่าง คนที่เกิดมาในที่ที่ทุรกันดารยากลำบาก เขาก็จะมีความเป็นมนุษย์ไม่เท่าเราหรอ ใช่ไหมครับคนที่ไม่มีโอกาสเรียน สูงๆเขาไม่มีความเป็นมนุษย์เท่าเราหรอใช่ไหมครับ หรือคนที่เป็นออทิสติก คนพิการอย่างเงี้ยเขาไม่มีความเป็นมนุษย์เท่าเราหรอก คุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน ถ้าเราจะวัดกันแค่เศรษฐกิจร่างกายหรือว่ากระบวนการคิดซึ่งกระบวนการคิดมันก็ต้องมีเรื่องของการเรียนรู้การฝึกคิดถ้าคุณไม่ถูกฝึกคิดคุณคิดไม่ได้คุณไม่มีความเป็นมนุษย์เท่ากับคนที่เขาคิดได้หรอ ใช่ไหมครับเรามองตรงนั้นได้ยังไง เราควรที่จะมองในภาพรวมว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่างหลากหลาย แต่ในเมื่อทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่ากัน เราก็ไม่รังเกียจกัน เราก็ไม่ทำร้ายกัน เราก็ไม่ดูถูกแล้วก็ทำลายเขาเพื่อที่จะยึดครองทรัพยากรของเขา ตรงนี้เนี่ยถ้าเราคิดได้ มันก็ทำให้สังคมเราอยู่อย่างสงบ ถ้าเรามองว่า คนในโลก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน สัญชาติอะไรเกิดในประเทศไหนเกิดในภูมิภาคไหนทุกคนล้วนแต่เกิดมาเพื่อที่จะมีชีวิต ใช้ชีวิต แล้วก็จบชีวิต แต่ในขณะที่มีชีวิตใช้ชีวิตของแต่ละคน มันมีความแตกต่างหลากหลายมีความไม่เท่าเทียมกัน ทุกคนก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือกันที่จะทำให้ชีวิตมันผ่านไปได้โดยไม่ลำบากจนเกินไป โดยไม่เป็นการซ้ำเติมเขา ตรงนั้นแหละ เราเองก็จะมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์คือมีเมตตา มีมนุษยธรรมแล้วถ้าทุกคนมีเมตตามีมนุษยธรรม คุณก็คือมีความเป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีมนุษยธรรมไม่มีความเมตตาไม่มีความเห็นอกเห็นใจกัน เราก็คือคนที่ เห็นแก่ตัว เราคือคนที่ ไม่เห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์ เราลองมองในมุมกลับว่าถ้าคนอื่น เขาใช้เกณฑ์นั้นกับเราเขามองเราและเห็นว่าเรามีคุณค่าของความเป็นมนุษย์น้อยกว่าเขาเพราะเราร่ำรวยน้อยกว่าเขาเรามีเงินน้อยกว่าเขาเราฉลาดน้อยกว่าเขาเราชอบใจพอใจไหมเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้นไหมใช่ไหมครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็ต้องมามองอะไรที่มันเป็นกลางๆที่ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะและเอามาตัดสิน แต่มองในสิ่งที่มันเป็นกลางๆทั่วๆไปก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นั่นแหละ คือคุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงนั้นถ้าเราทำได้เราก็มีคุณค่าของมนุษย์อยู่ในตัวเราที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมายกย่องเราหรือว่าให้เกียรติเราหรือว่ายอมรับเราเพราะเรายอมรับ ตัวเราเองเราภูมิใจในตัวเราเองว่าเรามีคุณค่าของความเป็นมนุษย์มากพอที่จะอยู่ในโลกใบนี้ครับ